Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวแม่ลาน้อยทุกท่าน ร่วมงานบุญใหญ่กราบสักการะพระประธานประจำวิหารณวัดป่าหมากและร่วมต้อนรับพร้อมโปรยดอกไม้ต้อนรับพระธุดงค์กว่าสามร้อยรูปที่จะอัญเชิญองค์พระประธานผ่านเส้นทางจากวัดแม่ลาน้อยถึงวัดป่าหมาก
Dutiyampi Buddha Saranang Gacchami Dutiyampi Dhamma.
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาเป็นต้นไป พิเศษสุดท่านใดที่อยู่ร่วมพิธีณวัดป่าหมากกระทั่งเสร็จสิ้นพิธีในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจะได้รับพระของขวัญและภาพชูบังตั้งได้รูปองค์พระประธานไปบูชาที่บ้านทุกคน อย่าลืมชวนกันมาต้อนรับกันให้มากๆนะครับบุญใหญ่ครั้งนี้พลาดไม่ได้บุญใหญ่ครั้งนี้พลาดไม่ได้ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องอาวอาเจ้าคณะศรัทธาแม่ลาน้อยกู้ตั้นกู้คน ร่วมงานบุญใหญ่กราบไหว้สักการะปูจาพระประธานประจำวิหารณวัดป่าหมาก และร่วมต้อนรับพร้อมโปรยดอกไม้ต้อนรับพระธุดงค์กว่าสามร้อยตนที่จะอัญเชิญองค์พระประธานผ่านเส้นทางจากวัดแม่ลาน้อยถึงวัดป่าหมากในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึง เก้าโมงเป็นต้นไป พิเศษแต่แต่สำหรับท่านใดที่อยู่ร่วมพิธีณวัดป่าหมากกระทั่งถึงเสร็จพิธีในเวลา สิบเอ็ดโมงจะได้รับพระของขวัญและภาพชูบังตั้งได้ที่เป็นรูปพระประธานเพื่อไปปูจาไว้ที่บ้านของท่านกู้คน จะไปลืมเน้อพ่อแม่พี่น้องเอาอามากันนักๆเพื่องานบุญใหญ่เตื้อนี้และเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับตั้นและครอบครัวลูกหลานบุญใหญ่เตื้อนี้พลาดบ่ได้เป็นบุญใหญ่บุญหลวงสำหรับเจ้าคณะศรัทธาอำเภอแม่ลาน้อยและคณะศรัทธาสาธุชนทั่วไป